ขอเชิญพบกับน้อง Perth ธนพลเลยค่ะ อ่ะกรี๊ดอีกทีนึง
รอยยิ้มของเธอ ยังคง อ่อนหวานซึ้งใจ แววตาคู่เดิม ยังคงสวยเกินกว่าใคร อยากมองหน้าเธอ ก็เธอ หน้าเชียกอิงกาย แต่ ทำไม่ได้ เพราะใจ เหนื่อยล้าเกินทนอ่ะทุกคน แต่ยิ่งรักก็ยิ่งจะทรมานพยายามจะหลบแล้วพยายามจะหลีกแล้วแต่ก็ยังมีแค่รักเธออีกครั้งพยายามจะหยุดพักพยายามจะหยุดรักแต่มันยากนักที่จะหยุดรักยิ่งพยายามยังไงใจมันร้องตะโกนโอ้ยใจมันเจ็บใจมันปวดใจมันปวดใจมันรู้ใจมันร้องตะโกน จากนี้ยาวต่อให้เธอไม่รักคนอื่นต่อให้ฉันไม่มีคนใหม่ ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้นแต่ก็รู้ว่าในวันหนึ่ง วันที่รักของเรามาถึงทางตันเธอและฉัน เราคงรับมันไม่ไหว ฉันว่าเราหยุด ก่อนดีไหม ก่อนจะสาย ไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดดังๆรักแสดง ว่าเรายังคงรักอยู่เหมือนเดิม สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีครับ เจ็บอย่างนี้รู้ดีว่าคงอีกนานคิดแล้วว่าฉันนั้นควรจะทำยังไง No what's thing มันหลายทาง ฉันก็คงไม่คืน Sayonara is goodbye bye เธอรักไม่คุยก็คง goodbye bye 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 ต่อให้เธอไม่รักคนอื่นต่อให้ฉันไม่มี คนใหม่ ต่อให้เรานั้นเข้ากันได้อะไรทำนองนั้นแต่ก็รู้ว่าในวันหนึ่ง วันที่รักของเรามาถึงทางตันเธอและฉัน เราคงรับมันไม่ ฉันว่าเราหยุด ก่อนดีไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนแปลงหนึ่งคำพูดแรงๆเลิกแสดงว่าเรายังคงรักอยู่เหมือนเดิม คิดถึงมากคิดถึงมากเลย อยากฟังเสียงทุกคนอีกรอบฮะขอเสียงดังๆเลยนะฮะ อ่ะทุกคน เก่งมาก ฉันว่าเราหยุด ก่อนดีไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปหนึ่งคำพูดแรงๆเลิกแสดง ว่าเรายังคงรักอยู่เหมือนเดิม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะไหมคะ เพราะมากเลยอ่ะ
ครับผม ตื่นเต้นมากอันนี้เป็นแบบงานแรกเลยเนาะหลังจากโควิดที่ไม่ได้เจอทุกๆคนเลย
อ๋ออย่างนี้น่าจะเกิดความคิดถึงมากเลยใช่ไหมคะ คิดถึงน้องเพิร์ธกันไหมคะ
ใช่ครับ จริงก็มีโปรเจกต์ Boyfriend ครับแล้วก็กำลังใกล้ปล่อยเพลงออกมาแล้วแล้วก็มี แฟนโทเปียครับปลายปีใครจะไปบ้างไหม สุดยอดมากแล้วก็มีบังเอิญรักซีซั่น2ด้วย
อ่า
กำลังจะ on air วันที่2กันยายนนี้ครับ
แล้วอันนี้เป็นซีซั่น2แตกต่างจากซีซั่นแรกยังไงคะ
ก็แตกต่างเยอะครับ <laughs> ก็ ซีซั่นนี้มันมีความท้าทายมากขึ้นด้วยระยะเวลาที่ผ่านกันไปเนาะหน้าตาแต่ละคนไม่เหมือนเดิมแบบนี้
หรอ
<laughs> ก็เป็นจุดแรกที่ยากเหมือนกันแล้วก็ความ continue ต่างๆของตัวละครมันยากมากๆครับ
ก็เข้าวงการมา3 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองยังไงบ้างคะน้องเพิร์ธ
จริงๆก็ เข้ามาประมาณ15 16จริงๆ4-5 ปีแล้วแต่ตอนนั้นยังไม่ดังนะ
แต่ตอนนี้ดังมากเลยนะ
<laughs> นิดหนึ่งฮะพี่ๆแฟนคลับน่ารัก ก็ความเปลี่ยนแปลงยังไงจริงๆเราเข้ามาอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ยังเป็นเด็กอยู่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ยมันก็มีความรับผิดชอบมากขึ้น ต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นเลยประมาณนี้ฮะ
จริงๆเราทุกคนก็เหมือนโตไปพร้อมกับเพิร์ธเลยใช่ไหมคะ
ใช่ โตหรืออายุเยอะขึ้นนะฮะ <laughs> ยังสวยอยู่เลยแต่ละคน
อ่ะพูดชัดๆอีกทีซิว่าทุกคนยังสวยอยู่เลย
ทุกคนยังสวยอยู่เลยครับ
แหมน้องเขาชมขนาดนี้ทำไมกรี๊ดเบามากเลยอ่ะ ได้ไหมคะใส่เฟซชิล
อ๋อขอบคุณครับ ได้ครับ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแบบนี้แบ่งเวลายังไงอะคะน้องเพิร์ธ
เอ่อก็
เราต้องไปข้างใต้
จริงๆค่อนข้างหนักครับเพราะว่าตอนนี้ปี2ด้วยแล้วก็มีทำงานด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็ค่อนข้าง ลำบากนิดนึงใช่แต่เราก็พยายามจะ ไม่ให้งานชนกับเรียนครับ
แล้วเวลาทำงานเนี่ยก็ต้องแต่งหน้าปกติเพิร์ธมีวิธีทำความสะอาดแล้วก็ดูแลผิวหน้ายังไงคะ
จริงๆก็มีใช้เรียกว่าพวกผลิตภัณฑ์พวกเช็ดทำความสะอาดนะเพราะเวลาเรา ไปทำงานบ่อยด้วยเจอมลภาวะด้วยก็มีเช็ดหน้าด้วย
แล้วมีวิธีดูแลตัวเองอย่างอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นอาหารการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนต้องนอนวันละกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเป็นคนนอนน้อยแต่จะไปพึ่งพวกสกินแคร์มากกว่า
อุ้ยแต่นี่ดูไม่ออกเลยว่าเป็นคนนอนน้อยนะคะ
ใช่ นอนน้อยมากผมนอนประมาณ ตีหนึ่งแบบนี้ครับเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่
ตื่นกี่โมงคะ
ตื่นแล้วแต่วันครับพี่บางวันก็6 โมงเช้าอะไรแบบนี้
ฮะ
ใช่
ตีหนึ่งตื่น6 โมงเช้า
คือบ้านอยู่ไกลไงบ้านอยู่ไกลจากที่มหาลัยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยต้องตื่นเช้ากว่าเพื่อนหน่อย
อืม
ครับผม
แล้วเพิร์ทคิดว่าเสน่ห์ของตัวเองอยู่ที่ตรงไหนคะ
เสน่ห์ครับอยู่ตรงไหนอะ ตรงเนี่ยน่าจะตรงตาใช่
ตรงไหนนะคะ
บอกตรงตา
ตรงตา แต่คนนี้เขาบอกทุกตรงคนนี้เขาสบตาพี่ใหญ่เลยบอกทุกตรงทุกตรงทุกตรงมีตรงไหนบ้างคะไหนตะโกนขึ้นมาให้ได้ยินหน่อยสิคะ
ทุกตรง
อะไรนะคะ ตรงไหนก็ดูดี
ตรงไหนก็ดูดี
นี่คือให้น้องนั่งหันหลังนี่ก็ดูดี
โอ้โห
อ้าย
เขินมากตอนเนี้ย ไม่ เหมือนโดนแซวกลางงาน
นี่คือไม่ได้โดนนะไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยแต่แบบมีความแบบรู้สึกเขินอายแทน
ครับผม
แล้วเพิร์ทคิดว่าเสน่ห์ของผู้หญิงที่ทำให้เราต้องหยุดมองเนี่ยคืออะไรคะ หยุดมองเลย
จริงๆก็ทั้งหมดเลยนะเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าหยุดมองหมดเลย
เป็นผู้ชายขี้อ้อนนะเราน่ะ
นิดนึงนิดนึง
ไม่นิดเลย
ครับผม
คือนี่หยุดมองทุกคนแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ผิวดีด้วยอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยดูดิพี่แฟนคลับแต่ละคนนะฮะเดินเข้ามัลตี้ปุ๊บ
ทุกคนสวยหมดนะแฟนคลับน้องเพิร์ธน่ะ ใช่เหรอ
ใช่ ครับผม
face shield จะทำให้เราใช้ไมค์กันลำบากนิดนึง
ใช่
แล้วเพิร์ธเคยไปเกาหลีไหมคะ ไปทำอะไรแล้วก็ชอบอะไรบ้าง
จริงๆชอบหลายๆอย่างครับที่ประเทศเกาหลีเพราะว่าก็มีพวกอาหารด้วยมี พวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆด้วยครับแล้วก็จริงๆช่วงเนี้ยหลายๆคนที่จะพยายามไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกาหลี ครับผมก็ ตอนนี้คือเราบินไปเกาหลีไม่ได้ใช่ไหมเราก็หาสกินแคร์ไม่ได้แต่ที่มัลตี้ตอนนี้ครับเขารวมผลิตภัณฑ์เกาหลีจากแบรนด์ต่างๆมาไว้ครบเลยสามารถเดินช้อปปิ้งได้เลยครับ
แล้วก็เป็นแบบ official นะคะมาเองโดยตรงจากเกาหลี
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เหมาะเลยสำหรับช่วงนี้ใช่ไหมคะ
เหมาะเลยฮะช่วงนี้
ตอนนี้เรามาเริ่มเล่นเกมกันดีไหมคะเพิร์ธ
ได้ฮะ
วันนี้เราจะมาคัดผู้โชคดีนะคะ ตามหาผู้โชคดี 5 ท่านที่จะได้มาใกล้ชิดกับน้องเพิร์ธแบบมากๆ มากๆเลย เกมแรกวันนี้นะคะเป็นเกมง่ายๆค่ะ ทุกคนมีแผ่นบิงโกอยู่กับตัวเองแล้วใช่ไหมคะ พร้อมกับดินสอสี แผ่นบิงโกนะคะดูเลย เดี๋ยวน้องเพิร์ธเขาจะหยิบทีละรูป รูปนี้ก็จะคล้ายๆกันนิดนึง ต้องดูดีๆ แล้วก็ถ้าใครนะคะได้ 5 ช่องเรียงกันไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งแนวนอนหรือแนวทะแยงให้ยกมือขึ้นมา เราจะหาผู้ชนะจากเกมนี้ 2 คนเท่านั้นค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อ่ะอันนี้ เรามากา อันแรกของเรา
Sun and Bark Beauty Filter Cream
เตอร์ครีม ไม่มี
แอม
แอมเมเม่
แอมเมเม่มาย
My Mystery
ทรี
เกมหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าทุกคนมีลุ้นเหมือนเดิมค่ะ เป็นเกมทายใจน้องเพิร์ธ รักน้องมานานขนาดเนี้ย ต้องรู้ใจกันบ้างแหละ มีกล้องนั้นด้วย มีกล้องนั้นด้วย สีน้ำเงิน
เออกระต่ายครับ
ใครชูน้ำเงินออกเลยนะ
<laughs>
ใครชูน้ำเงินออกเลยนะ
ไม่ใช่มันคืออะไรอ่ะชินชิล่า
ชินชิล่า ชินชิล่ามันจะคล้ายๆกระต่ายแล้วก็จะมีหางยาว อ่ะถ้าโดนคำสาปให้กลายเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์คิดว่าตัวเองจะเป็นอะไร ไดโนเสาร์สีแดงช้างแมมมอธสีน้ำเงิน ชูคำตอบค่ะ
เป็นช้างครับ
เป็นช้าง ผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะคะ เราก็เลือกจากผู้ที่เกิดใกล้เคียงกับวันนี้ที่สุด ก็จะเป็นการมอบกิจกรรมพิเศษจาก Multy Beauty แล้วก็น้องเพิร์ธให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ ใครรู้ตัวว่าใกล้จะเกิด แล้วก็รอโทรศัพท์ อยู่ตรงไหน
เจอแล้วเจอแล้ว นี่
มาค่ะ นี่
เสื้อตรงธีมด้วยเสื้อตรงธีมงานด้วย
เสื้อตรงนี้ ตอนนี้นะคะขอเชิญผู้ชนะจากเกมบิงโกข้างเวทีด้วยนะคะ เพิร์ธแบบว่าช่วยแต่งเสริมเติมสวยให้กับผู้โชคดีทั้ง5ท่านของเราสักหน่อย
โอ้ยได้เลย เป็นเรื่องถนัดเลยนะผม คือชอบมากคือเกิดมาก็จำลูกดินสอเขียนคิ้วมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันคือความโชคดีนะคะของผู้โชคดีทั้ง5ท่านของเรา
อุ้ยเสื้อเขามีแฮชแท็กเราด้วยอ่ะ ทำไมน่ารักขนาดนี้
เชิญนั่งเลยนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อหญิง คุณหญิงรู้สึกยังไงคะวันนี้ สวยมากเลยค่ะ คุณหญิง มาขึ้นถือให้ค่ะ
คือเลือกเลยใช่ไหม
นี่จะเลือกอะไรแต่งให้คุณหญิงดีนะคะ ลิปสติก
ลิปก็ได้ฮะ
ไหนทำ โอ้ย มันเป็นความใกล้ชิด เนี่ยใครที่บอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้จังเลยอ่ะแล้วอยู่ข้างๆตอนนี้คราวหน้า Multy Beauty จัดกิจกรรมก็ต้องรีบมานะคะ
ปากอย่าสั่นครับ
ไม่รู้ว่าหงายหลังนะ เดี๋ยวเรายันเลย สวยเลย
สวยเลย
แล้วก็มอบให้ทั้งเซตเลยนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดกับน้องเพิร์ธด้วย จับต้องได้นะคะ ถ้าอยากจะจับต้องนะคะคุณหญิง จับต้องได้ จับต้องได้ นิดหน่อย ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คุณหญิงมีรางวัลจากกิจกรรมบิงโกด้วยค่ะ นี่ให้น้องเพิร์ธเป็นคนมอบให้
ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
ทำไมไม่กล้ามองหน้าน้องใกล้ๆอะคะ มันไม่ง่ายเลยนะที่น้องจะมาใกล้ขนาดนี้ มามอบของรางวัลกันนะคะ ใส่เฟซชิลด์ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย ระหว่างทาลิปสติกมีเพลง Happy Birthday ไปด้วย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
รับของขวัญค่ะ
Happy birthday to
หนึ่ง ตอนนี้
ใช่ ก็คิดถึงมากๆขอบคุณที่ ยังรักเหมือนเดิมยังคอยพิมพ์หาบ่อยๆรักมากๆกลับบ้านดีๆนะดูแลสุขภาพด้วยช่วงนี้ อะไรนะ รักเหมือนกัน
ไอ้ขอเล่นด้วยดิ รักใครรักใคร เดี๋ยวมีเซลฟี่ด้วยนะน้องเพิร์ธจะเซลฟี่ ขอบคุณน้องเพิร์ธมากๆเลยนะคะที่มาร่วมงาน Perth x Multy ชวนช้อปชิคในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวให้น้องเพิร์ธไปพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพัก